ยืนก็เหม็นนั่งก็เหม็นกลิ่นห้องน้ำเนี่ยนะ เวลามันโดนแดดร้อนๆนะกลิ่นมันจะคลุ้งขึ้นมากระจายไปทั่วเลย แล้วผมหาจุลินทรีย์มาหลายยี่ห้อมากนะ ใช้แล้วนะ มันต้องรอระยะเวลานานมากกว่ามันจะได้ผลนะ ไบโอเอ็กซ์ พอคุณใช้ปุ๊บนะ มันจะเห็นผลตอนที่คุณใช้ตอนนั้นเลย คุณเอาอันเนี้ย250 กรัมเฉพาะครั้งแรกนะ คุณเทใส่ไปเลยชักโครกละ1ซอง แล้วคุณราดน้ำตามนะ แค่นี้เลย ถ้าอ่างล้างหน้าคุณมีกลิ่นนะ2ช้อนโต๊ะ แล้วคุณก็เปิดน้ำตามไปแบบนี้ง่ายๆเลยซิงค์ล้างจานก็เช่นกันคุณตักไปเลย2ช้อน แล้วคุณก็เปิดน้ำตามแบบนี้เลย แค่นี้จริงๆล่องยาแนวกระเบื้องที่มันมีกลิ่นนะครึ่งซองละลายน้ำ20 ลิตรเสร็จแล้วคุณก็ราดไปตรงพื้นแบบนี้ทิ้งไว้ 5-10 นาทีเอาน้ำนะฉีดล้างออกโดยคุณไม่ต้องถูไม่ต้องขัดใดๆทั้งสิ้นครับมันทำงานทันทีกลิ่นนะลดทันทีตอนนั้นเลย คุณเอาไปลองได้เลย อันนี้ผมใช้มาเป็นครึ่งๆปีแล้วใช้เมื่อใดเห็นผลตอนนั้นเลยคุณไม่ต้องรอนานทีนี้ไม่ว่าคุณจะยืนจะนั่ง หรือคุณจะเอามือวักกลิ่นจากท่อคุณวักยังไงมันก็ไม่มีกลิ่นจุลินทรีย์ไม่ใช้เคมีใดๆ ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตทุกอย่างแน่นอนครับสินค้าดีไม่มีสปอนเซอร์ซื้อเองใช้เองการันตีว่าดีจริงๆครับใครอยากได้พิกัดตรงนี้เลยครับ